อ่ะเห็นสีก็รู้แล้วโคตรนุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องให้แห้ง เราจะมาหมักให้มันนุ่มละลายในปากเพื่อจะไปทำเมนูผัดพริกหยวก เกลือ นิดหน่อย พริกไทยดำ ใส่รสชาติกันก่อน พริกไทยดำนี่หอมๆนิดหน่อยน้ำตาลทราย นิดหน่อย น้ำมันงา ช่วยให้เนื้อเราหอม น้ำมันรำข้าว ช่วยให้เงา นิดหน่อยครับ แล้วก็เลยพระเอก แป้งมันฮ่องกง เราจะใช้วิธีนวดน้ำ น้ำเปล่า นิดหน่อย นวด นวดวนๆนะครับ แล้วน้ำมันจะค่อยๆหายไป พอน้ำหายเข้าไปในนั้นเราก็เติมน้ำไป เติมไปเรื่อยๆจนมันไม่รับน้ำเข้าไป พอน้ำหายไปเราเติมน้ำไปอีก นวดไปอีก นวดให้น้ำมันหายไป น้ำมาหาย เติมน้ำไปอีก ทำงี้จนกว่าน้ำไม่เข้าไป มันจะนุ่มละลายในปาก น้ำหายเติมอีก เติมน้ำอีก น่าจะอีกรอบ เริ่มจะไม่รับน้ำแล้ว ยังได้อยู่อีกรอบหนึ่ง หมดไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักยี่สิบนาที แล้วค่อยไปลวกกัน เมนูวันนี้ก็คือเนื้อนุ่มผัดพริกหยวกพริกหยวกเราไปล้างสะอาดแล้วมาหั่นแฉลบเหมือนเดิมหั่นไปหมุนไป พริกชี้ฟ้าแดงเพิ่มสีสัน สีจะได้ตัดสวยๆนะครับ กระเทียมสับต่อไป แล้วซอย อันดับแรกเรามาลวกเนื้อนุ่มกันก่อนเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป นะครับเนื้อมันจะนุ่มฟูมากเลย จะมีแป้งมันมีอะไร ปิดไฟเครื่องแกง ล้างน้ำ ใช้น้ำ เปล่าล้างนะครับ ล้างแป้งมันออก จะได้แต่เนื้อที่นุ่มๆนะครับ อ่ะเห็นสีก็รู้แล้วโคตรนุ่มเลย ได้ประมาณนี้ ลวกให้ได้แค่นี้ น้ำมันรำข้าว พอสมควรเพื่อเจียวกระเทียม กระเทียมสับ เจียวให้เหลืองหอมนะครับ เหลืองดีแล้วก็ กระเทียมหอมแล้วก็เนื้อนุ่ม มาเลยครับ ผัดกับน้ำมันหอยก่อน เหล้าจีนเพิ่มความหอมในขอบกระทะครับมันจะหอมมาก ผัดให้น้ำมันหอยเข้าก่อน น้ำ น้ำสต๊อกหรือน้ำเปล่าก็ได้ ปรุงรสต่อเลย ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย พริกไทย พริกไทยดำเพิ่มความหอม พระเอก พริกหยวก ใส่ไปเลยใส่แล้วเร่งไฟแรงผัด ผัดให้เป็นน้ำคลุกคลิกครับ ไม่ต้องให้แห้งเพราะเรานี่เราต้องคลุกข้าวอร่อย น้ำมัน สุกก็พอครับ